สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับสำหรับในวันนี้มาฟังคลิปการสู่ขวัญออนไลน์ให้กับ แชมป์วอลเลย์บอล เอเชีย 2023 นั่นคือ ทีมชาติไทย นะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเชิญรับชมรับฟังครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอันติเรกเตโชชัยตุภาวัง ชายมังคลังตัดโถโลกังสุขังพลังวันนี้แม่นวันศุกร์แรม8ค่ำเดือนเก่าพุทธศักราชล่วงแล้ว 2566 วัสการ เป็นเลิกงามยามดีวันดิถีอาโมตาโชคตกใบนี้แม่นตกไม่จันคันใบนี้แม่นคันไม่แก้วพ่อแม่เท่าแก่ ปุ่นแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญโยนสนล้อนใส่ลาย มี ทั้งฝ่ายผูกแขนแสนวิจิตรบายสีมีทั้งไข่หน่วยดีเกียงปอดสุดยอดแห่งสุภาวะอันประเสริฐบุญแก้วเกิดนำภาวาสนามาทรงให้ลุลาบใดสมดังปรารถนา ด้วยว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงชาติไทยของเฮานี่วาสนาดีเอานี่ ร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียในปีนี้โชคดีแท้แม่นอีหลี ย้อนว่ามี ฝีมือกาทั้งปัญญาพากันซอยคนละเล็กละหน่อยบ่ถอยแล้วที่ผ่านมา มีศรัทธา ถึงแล้วแนวกีฬานั่นคือว่าพัฒนา มาอย่างแก่งกาจึงขอ ถ้าแม่นทุกทีมเต็มสติ มสาแล้วแนวว่าเพื่อศักดิ์ศรี จึงรวมใจสามัคคีแม่นบ่หนีทางสู่ได้มีครู ดีแท้ผู้ฝึกสอนทรงคุณค่าพัฒนากันทุกด้านประสานสู่ทุกประตู วันนี้ไทยสู่ได้ ชนะจีนแล้วเด้อแม่มีความสุขแท้ๆและแล้วก็อิ่มใจ ขอชื่นชม มีภัยแล้วคนซุ่มแซวได้ห้องโฮ โอเอาขวัญแห่งเจ้า ให้มาเข้าแม่นสู่คิง ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญของพรพันเกิดปราสิริมามานากิจปิยานุชแผ่นน้อยไปลอยเล่นอยู่วังใด ให้เจ้ามา สะเดือสะเดือรีบด่วนเชิญเอาขวัญหมู่เจ้าให้มาเท่าแม่นห่วมกัน ขวัญสุภัตราไพโรจน์จรัสพรบรรดาสากทัดดาวนึกแจ้งวิมลรัตนาพันธ์มันถึงวันมงคลเกิดกุศลเหลือล้น ขอทุกคน เดินลากลับมายาสาดวนเชิญเอาขวัญอ่อนลามาถอนยาอ่อนใจ ว่ามาเย ขวัญเอ๋ย ขวัญหัตถยาบำรุงสวกชั้นชูอ่อนโมกสีวิภาวีสีทองสสีภาพรจันทราวิโสต ขวัญอัจฉราพรคงยศพิมพิชยาโกกรำและทานันชาสุขโสดงดงามในยามนี้จัดใบสีให้เจ้าทางออนไลน์กระจายทั่ว มีแต่เสียงระคนหัว ทุกหัวระแห งทั่วหลาคนไทยนี่แม่นมวลลายขอขอบคุณ เจ้านายด้วยที่ช่วยอุปถัมภ์ ทั้งผู้นำการฝึกสอนโคตรอดเอ่ยทำดีแล้วมีแต่คนเซลห้องฉลองใจกันบักใหญ่นับเป็นปีของคนไทยได้เป็นแชมป์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย 2023 แล้วบัดนี้ ก็ดีแท้แม่นแน่นอน มาถึงตอนสุดท้ายขออวยใจให้ทุกโม ถ้วยรางวัลงามหลูขอเชิดชูเกียรติยศนี้สุขีทอนแม่นทุกคนว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ๋ย คันแม่นขวัญมาแล้วพร่ำสิเล่าแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือล้นขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วนประมวลพรทรงให้ผองเจ้าให้รับเอาเด้อ อาเนกเต โชชัยยโตภาวังชัยยมังคลังสุขังพลัง เทิน สาธุ ขอให้คนไทยทุกท่านมีความสุขครับ